สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Past Forward Podcast นะครับ Podcast ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวในประวัติศาสตร์และก็ตำนานทั่วโลกนะครับ ในรูปแบบของ voicecast แบบนี้ ในซีรีส์ของตำนานเทพปกรณัมกรีกนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเทพแห่งเขาโอลิมปัสอีกแล้วอีกเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าเทพองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทพที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นลูกแท้ๆของเทพเจ้าซูสนะครับกับเทพีเฮรากับเทพเจ้าแห่งสงครามแอรีสครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Cassie Studio ครับ โรงเรียนสอนร้องเพลง สอนเต้น สอนเล่นดนตรี และปรับบุคลิกภาพการพูดที่ดีที่สุดในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนได้ฟังกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เรานำมาเสิร์ฟให้กับคุณด้วยนะครับแอรีสนะครับเป็นหนึ่งใน 12 เทพเจ้าแห่งโอลิมปัสนะครับแล้วก็เป็นบุตรของมหาเทพซูสกับราชินีเฮราครับเขาเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ความรุนแรงและการนองเลือดครับสัญลักษณ์ของเขาก็คือหอกหมวกเกราะ แล้วก็บางครั้งก็จะมีภาพของสุนัข หรือว่าอาจจะเป็นแกะครับแอรีสเนี่ยเป็นเทพที่ชาวกรีกให้ความรู้สึกผสมปนเปกันไปนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนทางด้านที่โหดร้าย และก็กระหายสงครามนะครับซึ่งแตกต่างจากเทพีอาธีนาที่เป็นเทพีแห่งสงครามที่ใช้สติปัญญา และก็ยุทธวิธีในการรบนะครับทำให้ชาวกรีกเนี่ยมักยกย่องบูชาอาธีนามากกว่าครับโดยปกติทั่วไปแล้วนะฮะถ้าพูดถึงลูกของเทพเจ้าซูสเนี่ยแน่นอนครับซูสก็จะมีลูกกับคนนู้นคนนี้คนนั้นไปทั่วนะฮะโดยที่เราก็ไม่สามารถระบุได้นะฮะว่าภรรยาของซูสจริงๆแล้วเนี่ยมีใครยังไงบ้างนะฮะมีแต่คนเด่นๆเท่านั้นแหละที่เราจะหยิบมาพูดถึงนะครับแต่ว่าคนนี้ต้องพูดถึงแน่นอนครับราชินีแห่งเขาโอลิมปัสเรียกว่าก็มีลูกด้วยกันนะฮะเนื่องจากว่าก็เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎของเทพเจ้าเนาะเพราะงั้นก็ต้องมีลูก ที่ถูกต้องตามกฎของเทพเจ้าด้วยเหมือนกันนะครับก็คือตัวของเอลิสนั่นเองครับพ่อกับแม่แท้ๆของเขาก็คือซูสกับเฮราครับตามตำนานการกำเนิดของเทพเจ้าแห่งโอลิมปัสส่วนใหญ่เนี่ยเอลิสเนี่ยจะเป็นหนึ่งในลูกที่เกิดจากความสัมพันธ์อันชอบธรรมระหว่างซูสและเฮรานะครับซึ่งแตกต่างจากเทพหลายๆองค์ที่เกิดจากความสัมพันธ์แบบนอกสมรสของซูสนะครับถึงแม้ว่าตัวของเอลิสที่เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าที่โหดร้ายนะครับแล้วก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าในบางตำนานเขาก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งในฐานะของผู้เป็นพ่อด้วยเหมือนกันโดยเรื่องราวการแก้แค้นแทนบุตรชายของเอลิสเนี่ยก็มีการพูดถึงอย่างชัดเจนนะครับวีรกรรมที่แสดงถึงการแก้แค้นของเอลิสที่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องราวของไซนัสครับไซนัสเนี่ยเป็นลูกของเอลิสกับพีเรเน่นะครับซึ่งเป็นวีรบุรุษที่มีชื่อเสียงด้านความโหดร้ายนะครับเขาชอบซุ่มโจมตีและก็ปล้นชิงนักเดินทางที่เดินทางเข้ามาในวิหารแห่งเดลฟีนะครับแล้วก็นำสมบัติที่ปล้นมาเนี่ยไปสร้างเป็นวิหารที่น่าสะพรึงกลัว ให้กับเทพอพอลโลที่เป็นเหมือนเทพเจ้าคู่แข่งของเอลิสนะครับในที่สุดนะครับตัวของไซนัสก็มาเผชิญหน้ากับเฮราเคลสนะครับซึ่งเป็นวีรบุรุษที่แข็งแกร่งแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆของตำนานเทพปกรณัมกรีกนะครับการต่อสู้ระหว่างเฮราเคลสและก็ไซนัสเนี่ยจบลงด้วยการที่ตัวของไซนัสถูกสังหารนะครับตัวของเอลิสเองจึงต้องการล้างแค้นนะครับเมื่อตัวของเอลิสทราบข่าวการตายของลูกชายตัวเองเขาก็รู้สึกโกรธแค้นและก็โศกเศร้าอย่างมากครับเขาตรงเข้าไปโจมตีเฮราเคลสด้วยความเกรี้ยวกราดครับแต่ว่าในขณะที่เขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดกับเฮราเคลสนั่นเองตัวของเทพีอาเทนาครับผู้เป็นเทพีแห่งสงครามก็ได้เข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ครั้งนี้ครับอาเทนาได้ปกป้องเฮราเคลสจากการโจมตีของเอลิสนะครับและก็ในที่สุดก็สามารถทำให้เอลิสเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนต้องถอยหนีไปเรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าตัวของเอลิสเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆพอๆกับเฮราเคลสเลยนะฮะสามารถใส่กันซัดกันเดี่ยวๆกับเฮราเคลสได้แล้วก็ที่สำคัญคือถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามและความโหดร้ายก็ตามแต่เขาเองก็ยังมีความเป็นพ่อที่ต้องการแก้แค้นให้กับลูกชายอยู่ด้วยเหมือนกันและเรื่องนี้ก็สะท้อนอีกเหมือนกันนะครับว่าต่อให้เรามีพลังที่แข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะสติปัญญาและกลยุทธ์ของอาเทนาได้ครับเรื่องราวของเอลิสยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามเมืองทรอยนะครับที่เอลิสมีส่วนเกี่ยวข้องหรือแม้แต่ความรักแบบลับๆกับเทพีแห่งความงามอโฟไดตี้เรื่องนี้น่าสนใจนะครับรอคอยติดตามฟังไว้ด้วย Past Forward